เอ๊ะวันนี้ทำคลิปอะไรลงดีน่า โอ้คิดไม่ออกเออรู้ละ ทำคลิปเกมนี้ดีกว่านะ ไป เริ่มทำคลิปกันเลยดีกว่า ก็ตรงนี้ มือ ติด ระเบิดอีกแล้วอ่ะเธอ ระเบิด ช่วยด้วยช่วยด้วย เอ๊ะ กลิ่น ไฟไหม้เหรอ เอ๊ะนั่นมัน อะไรนะ อะไรเนี่ย โธ่เอ้ยฉันมาไม่ทัน เอาอย่างไรก็รีบวิ่งไปช่วยก่อนแล้วกัน ร้อนร้อนช่วยด้วยช่วยฉันด้วย ไม่เป็นไร ฉันช่วยเอง เอ๊ะนั่นใครอ่ะ นายไม่ต้องรู้หรอกนะแต่ฉันจะช่วยนายเอง ขอบคุณมากนะ จงรับยานี้ไปซะ ยาอะไรเหรอ ยานี่ยังไงล่ะ นี่ คือยาที่จะทำให้นายกลายมาเป็นเหมือนเดิม อ๋อ ทรมาน ร้อนอ่ะ อ๋อ โอเคนะฉันจะไปช่วยอีกคนนึง ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ เอาละเจ้าหนูฟื้นกลับมา อะไรเนี่ย อุ๊บโทษทีฉันผิดพลาดนะ โอ้ ฉันกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้แดงๆอ่ะ ฉันไม่รู้อ่ะ โอ้ เนื้อ